ทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับได้จัดทำแผนที่ภาพถ่ายออโต้สีนะครับตั้งแต่ปี 47 จนถึงปัจจุบันนะครับตอนนั้นใช้มาตราส่วน1:25,000 แล้วก็1:4,000 แต่ข้อดีจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามจากท่านอธิบดีกันครับ ข้อดีของการทำแผนที่ภาพถ่ายออโต้สี1:4,000 นี่ดีอย่างไรครับ
ข้อดีก็คือ 1 ความละเอียดของภาพ
ครับ
มันสูงมาก ความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 46 เซน นะครับ ในขณะที่ภาพถ่ายอื่นทั่วไปเนี่ยมันจะหยาบกว่านี้งั้นในสิ่งที่ขนาดไม่เกิน 46 เซนเราสามารถเห็นได้นะครับ อันที่ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือ ภาพนี้มันมีค่าพิกัด ทั้งในแนวราบแนวนอนและแนวดิ่ง
อ๋อครับ
นะครับ ซึ่งมีค่าพิกัดอยู่ทั่วไป ซึ่ง ภาพถ่ายอื่นไม่มี ซึ่งเป็น พิกัดที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เป็นแผนที่ที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมี
ท่านครับแล้วประโยชน์ของแผนที่ภาพถ่ายออโต้สีนี่คืออะไรครับ
มันใช้ในการสำรวจทรัพยากรของประเทศ ใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างหลากหลายผมยกตัวอย่างเรื่องการสำรวจทรัพยากรไม่ว่าทรัพยากรดินนะครับ
ครับ
เราก็ใช้ภาพถ่ายตัวนี้เป็นแผนที่ฐานในการสำรวจ ซึ่งค่อนข้างจะละเอียด ทรัพยากรน้ำในขณะนี้ทางกรมชลประทานได้ นำภาพเนี่ยไปในการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นในการวางแผนทรัพยากรน้ำทรัพยากรป่าไม้เราก็สามารถที่จะใช้ในการติดตาม การเปลี่ยนแปลงทางด้านป่าไม้ แม้แต่ในการออกเอกสารสิทธิ์
ครับ
ก็เอาแผนที่ตัวนี้ไปทำกรมที่ดินก็เป็นดำเนินการ
ครับถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจกับเรื่องของแผนที่ภาพถ่ายออโต้สีนะครับสามารถติดต่อทางกรมพัฒนาที่ดินได้เลยนะครับ